ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้ว VIUR ซึ่งวันนี้ ไอ้ห่านี่มึงจะส่งเทรดมาอะไรตอนนี้ ไอ้เหี้ยกูเปิดคลิปอยู่
ไม่ยืมเอาไปให้ยืมไม่ยืม
มึงแน่ใจนะ โอ้
Robux เองห้อง
โอ้ thank you มากกูบิด
เออบิดไปเราไม่ต้องให้ Robux เองโอเคเราขอบคุณเราหายตัว
บรา เดี๋ยวเด็กกูคืน
เอานะไปเอานะไปแล้วไม่ต้องขอ Robux เราโอเคเอาไป
พากูลงปาล์มพาราไดซ์เดี๋ยวนี้ นายแม่
ลง
บอกกูลงเดี๋ยวนี้ไอ้เชี่ยเมื่อวานกูหลุด ไปละ เอาละครับทุกคนนี่ผมจะมาเล่น Toilet Tower Defense กับเพื่อน
โอ้โห เลยล่ะ
โอ้ยมึงหุบปากไปชั่วขนาดนี้ ไอ้เหี้ยแม่งเปิดคลิปอยู่
แต่เรา
ไอ้เหี้ยนี่แม่งกูเปิดคลิปอยู่แล้วก็เหี้ยอะไรกูเนี่ย มา
เรียนเรียนเรียนมันต้องเรียนเรียนเรียนซ้ายเรียนเรียนเรียนขวาเรียนเรียนเรียน
ทุกคนฟังเสียงมัน
เรียนเรียนเรียนมันต้องเรียนเรียนเรียนซ้ายเรียนเรียนเรียนขวาเรียน
ไอ้เชี่ย
เรียน
ไอ้เชี่ยนี่มันกาวนะครับทุกคน
โอ้ยเอวะเอ็งไม่มีตัวตังอีกเหรอ
ยังไม่มี แป๊บนะกูลืมเปลี่ยนมาเป็น มิวอิงอ่ะ
วาเลนไทน์ยังไม่มีเหรอ
กูลืมเปลี่ยนตัวมาเป็นมิวอิงไงอ่ะ กูลืมเปลี่ยนตัว
จะว่าแล้วรู้ว่าโชคดีนะไอ้ตัว
เอาไอ้สลัด ไอ้เหี้ย
หน่อยอยากเล่นอยากเล่น
เอาละครับทุกคนผมขอตัดไปตอนที่ผมนั้นไปเปลี่ยนตัวมาเลยละกัน
น่า
เอาล่ะทุกคนเรามากันอีกรอบ ผมได้ไปเปลี่ยนตัวมาแล้ว ไปเอาตัวฟาร์มตังมา ซึ่งเพื่อนผมให้มา เพื่อนคนนี้มันใจดีและเกย์
ไม่ใจดีครับ ไอตัวนั้นให้ยืมแต่ว่าไอตัวรีจินอะให้
โอเคโอเคเขาให้ผมนะครับเขาให้ผม ฟาร์มตังฟาร์มฟาร์มฟาร์ม ฟาร์ม
นะไอตัวนี้มันขายในตลาดประมาณ100 gem ถ้าจำไม่ผิด
โอลโอลโอล
แต่มันเป็นตัวหาไม่ได้แล้วไงมันน่าจะราคาแพงขึ้น
อ่าฮะ งั้นกูเอามิวอิงมึงไปขายในราคา500 gem จะเกิดอะไรขึ้นไหม
เออมิว มิว เอ็งจะขายเท่าไหร่ก็ได้เพราะเราอันนั้นเราให้
อ่ะฮะ
ที่เรารู้คือเราเคยขาย200 เกมแล้วมีคนซื้อซะด้วย
เฮ้ยเชียโคตรเจ๋ง auto skip
แต่ราคาตลาดตอนนี้เราเห็น900 900
นี่นะครับทุกคนผมวางมิวอิงทีวีแมน
ถ้ามันตีเท่าไหนมันทั้งวงเลยเว้ยแล้วมันติดสตันศัตรูด้วยนะไอตัวเนี้ย
หน้าโคตรเกย์อะ
โอ้ยยังไม่เท่าซิกมาแล้วหรอกซิกมาของแท้
อันนี้ AOE ใช่ปะ
หรือแบบ
เชดเชี่ย AOE
มันเป็น AOE ไม่ตัวนั้นอ่ะ
เชดเชด
มีทั้งวงเป็นรีเจนที่ดีกว่าเรเบชอนแล้วเนาะจริง
วาง medic ให้มิวอิงกูก่อน โอเค ไอ้สัสเดี๋ยวช่องกูติดลิขสิทธิ์ มิวอิง มิวอิงกูแม่งโคตรกาก
อัพตันเองเดี๋ยวเองได้รู้ว่าวงมันขนาดไหน
ได้
แต่เราแนะนำให้เองอัพตัวฟาร์มตันก่อนนะตอนเนี้ย
อ่ะฮะ
รอมันหลุดรอมันหลุด ไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปเก็บมันทีหลัง
โอเค โอเค โอเค
แล้วเดี๋ยวเรามาบ้านเราตอนนี้โอเคและตอนนี้เน็ตเราก็ดับแล้ว
อ้าว เฮ้ยเหี้ย โอเคนะครับ ตอนนี้เน็ตเพื่อนผมดับไปแล้ว
เรียบร้อยครับเน็ตใจเย็น เน็ตเราหาย
เชี่ย
โอ้ยผมยังมีชีวิตยังมีชีวิตอยู่ ยังมีชีวิตอยู่เน็ตยังมีชีวิตรอด
ไอ้นี่มันเลือนนะครับทุกคน
โอ้ยดูซิกมาครับผมซิกมา
โอ้ยมิวอิง มิวอิงกู
ซิกมา damage เริ่มต้นโคตรกาก
อือ เหลือสองแล้ว stun มันไว้ stun มันไว้ก่อน
ดีควรยังมา
อ้ว
สวัสดีเรียบร้อยรีบอัพมาเร็ว
ไทยแลนด์ซิกมา
แกต้องมีประโยชน์สิ นะบอกแล้ว ว่าหน้าเกย์กว่าไอ้น้อง
ผมจะวาง
ไอเนี่ยเหล่าคางอะเหล่าคาง
เอ้ยเพื่อนเดี๋ยวกูเคลียร์ด้านหลังเอง
เนี่ยไอเนี่ยเหล่าคางไอ้
เดี๋ยวผมเคลียร์ด้านหลังนะครับทุกคนเฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอตัวเลื่อยไอตัวไททันคาเมล่าเลื่อยอย่าเอาไปขายแล้วอ่ะ
เฮ้ย กูจ้างมึงมาเพื่อตีบอสด้วยทำไมมึงกากเนี่ย
โอ้ยไอ้หนุ่มจากนี้รอเก็บดักซื้อ toxic ราคา99 gem เถอะ
โอเค อัปเกรด พันแม่ง เหลือ2,000แล้ว2,000แล้ว อัปเกรด อัปเกรด
ไอ้ว่าตัวฟาร์มตังที่เราเมียเนี้ยคือมันอัพตันแล้วได้ตังค์สอง
ชอ
ต่อพี่ พัน
อ่าฮะ
ถ้าอัพตัน
อ่าฮะ
แต่ตัวของพี่อัพตันแล้วได้แค่600ต่อเกม
อัพตันได้แค่600โอเค แต่อย่างน้อยก็ได้นะเว้ย
แต่ไม่ เกมตัวนี้ก็ดีจังเลย ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวฟาร์มตังที่เราให้เองเป็นตัวอันดับสามตัวฟาร์มตังอันดับสามที่ดีที่สุด
อ่าฮะ ไอเชี่ยมึงเปิดเพลงเฮียอะไรน่ะ ตื้อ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  เอาละครับทุกคนตอนนี้ผม อัพตันแล้วนะครับ ไอตัวฟาร์มตัง ไอเพื่อนเน็ตมึงจะอยู่ดีเปล่า เอาเฮ้ยทุกคนเน็ตมันหาย นะครับตอนนี้นะครับ เน็ตมึงอยู่เปล่าเพื่อน ไอเชี่ยเน็ต
อ้าย
ไอเชี่ยเน็ต
อยู่ดีก็แย่แล้วดิไม่อยู่ในเซิร์ฟอ่ะ
เอ้ย
อยู่ดีแต่เราไม่อยู่ในเซิร์ฟ
จอยมาจอยมา
แต่ตัวละครเราไม่อยู่ในเซิร์ฟ
เอ้ย เอาละครับตอนนี้นะครับ คุณพบเข้าสู่ช่วงหลุด
โอ้ยจอยไม่ได้จอยได้เน็ตเดี๋ยวเน็ตบอกให้เน็ต 4G 3
โอ้โหเฮียเน็ต 4G 3ขีด มึงจอยมามึงจอยให้ได้อะไม่งั้นกูตาย มันจะเอาไม่อยู่อยู่แล้วเนี่ย เอานะครับตอนนี้นะครับคุณพบเข้าสู่ช่วงหลุดนะ ผมขอตัดไปตอนที่เขาเข้ามาได้เลยแล้วกัน
หนึ่งมีห้า
เอาละครับทุกคนตอนนี้เพื่อนผมเข้ามาได้แล้ว เรารอดละ
เกือบดับแต่กลับมาได้
เกือบหลับแต่กลับมาได้ว่ะไอ้เหี้ยคำคม
หมายถึงเน็ตเราเกือบดับแต่กลับมาได้
คมคำคมคมคำ โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่เหี้ยอะไรเนี่ย เอาละ โอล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 โอ้ยมึงหลับง่ายจังไอ้โง่เอ้ย โอ้ย โอ้โห มาดูด้านหลังดิ มึงดูดิเฮีย กูวางตรงนี้เลยแล้วกัน นี่เฮีย ฆ่ามัน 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 เอามันให้ตาย ไอ้เฮีย UFO หลุด เพื่อน UFO หลุดว่ะ ชิบกายละ เอื้อ ซายโย ซากุเซซา เอาไงดีวะ เอาใหม่เอาใหม่เพื่อนเอาใหม่ เอาล่ะทุกคนเรามาเริ่มรอบใหม่กันอีกรอบ เอาไนท์แมร์
นะครับเพื่อนผมไม่ได้อัดคลิปนะครับเพื่อนผมอัดตื่น
ไอ้สัส ไอ้แค่มึงอย่าพูดอย่างนี้กับคนดูกู ละ
คน เราเป็นคนดี คนที่ชอบบอกความจริงอ่ะ คนเรา
อีนี่มันเลื้อนครับทุกคน
มาไว้โชคดีนะระวังค่ะ
เอาไอ้สัส ไอ้เหี้ย
มันจะเทมาวันที่เราอยู่ไม่ได้มาเลย
อิสลาด เอ้ยมิวอิงกูเพื่อน ทุกคนเกิดปัญหาใหญ่ ไอ้เหี้ยมึง skip wave skip wave เร็วๆดี มิวอิง ใกล้วางได้แล้วมิวอิง
ลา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  เฮ้ฮันไทฮาโอ้โห
What the fuck
ดีดันบาดีดันบาดีดาโอ้โห
เรารอดแล้วเพื่อน โอ้ เชื่อ เราจะซูมให้ทุกคนเห็นนะครับว่าไททัน ว่า
ไอ้ท่าน
มันไม่ใช่ไททันนะมันคือ
มีวิ่งมีวิ่ง
มิวิง แม่งซูมเข้าไปที่หน้ามันทุกคนดูดิ เฮียโคตรชอบอ่ะ ไอ้เพื่อน ไอ้เฮีย
บอสมาจากแม่งที่รู้ว่าพวกเราจะตาย วางพลาดเลยต้นเกมเลยไอ้น้อง
ลันลา
ดีนะดีนะมันมีต้นเกมติดสตาร์ทนะ
What? ว้าว
มันมองหน้าปุ๊บหล่อเหลาหล่อกว่าแม่แม่มึงอะ
อาชา Oh my god. โอ้ ซิกมา มิวอิงว่ะเฮีย
นี่รู้ไหมว่าอะไร
อะไร
บอก เลือกมิวแมนอะแบบ ซื้อนมแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลยอะ
อืม อะไรอันไหนอันไหนอะ กามามิโอไมกาเตอุนาเบโตนาเนโตเต มิโอมาเนกาเตอุนาเนฟุนาเนกาเต นี่สุไม่ปริมบัมบัมบลิมบัมบัมบลิมบัมบัมเบอบลิมบัมบัมบลิมบัมบัมบลิมบัมบัมเบอ
นี่นะครับ คุณนะครับเปีย
โอ้ what the fuck นี่มันเหี้ยอะไรนะ
ว ไม่ได้
Oh my god นี่มันบ้าอะไรกัน
วาง ดีกว่าค่อยวางเดี๋ยวอัพเกรดเลเซอร์ก่อนดีกว่า
ลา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 
ควรวางดีวะ วางเลย
นี่นะ มิวอิงกู
เนี่ยเราเลือก YU
ว้าว
YU ย้ำนะคำว่า YU
ลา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 
ขั้นแรกไม่ได้กระโปรงอยู่
เอาละวาง ผมวางไททันแล้วได้แล้วนะครับทุกคน ดูดิ เอ้ย จ้างมา เออ ยิงมัน สงสัยตรงนี้ต้องมีมิวอิงหน่อย เพื่อทำให้มันสตัน
ย่างมา ไหนว่าแค่23เดียวเนี่ย
สวย ตีมันเพื่อน
เดี๋ยวเก็บตังค์อัพ
เออ เออ มันต้องอย่างนี้ดิวะ เออ อัปเกรดไป ทำให้มันติดสตันดิ สวย
ไอ้นาวาไอ้ตัวตีเลเซอร์มันติด slow ไม่ไอตัว มันติด slow ด้วยนะที่เราบอกให้ไอตัวที่เราบอกให้เรื่องมันติด slow ด้วยนะ
อ่ะฮะ เอ้ย มิวอิงกุหลาบ
แล้วมันจะ auto skip หาแม่มึงบอก
อ้าว ไม่บอกกู
เราวางเล่นนะ
โอเค ตอนนี้ผมอัพฟาร์มใกล้เต็มแล้วนะครับทุกคน Toilet Tower Defense เกมกากๆ เอ้ย ไม่ใช่
อยากรู้เลยว่าไว้ถึงดาว
ใจเย็นใจเย็น
ใจใจ
เฮ้ยมี jetpack แล้วว่ะ เอ้ยมึงเดินมาเร็วๆดิ ไอ้นี่นี่แม่งเฮียเดินชักช้า เดินชักช้าอวดผู้สาวอยู่ได้ไอ้นี่ เดี๋ยวก็ได้ตายแล้วมึงอะ เรียบร้อย ผู้บ่าวเทสดีเราตาย นี่ผู้บ่าวเทสดี V2 ว่ะ เชดเชด ผู้บ่าวเทสดี ผู้บ่าวเทสดีโดนเผา นี่ นี่อันนี้ผู้
ผู้บ่าวเหลี่ยม
เออผู้บ่าวเหลี่ยม ผู้บ่าวเหลี่ยม ไม่เป็นไรนาหยุดแบบนี้ได้พัดลมเป่าเดี๋ยวนาเล่นเสร็จแล้วซ้อมกีตาร์
ไม่ใช่แบบเหลี่ยมเตอนะ เตอในเนี้ย
โอ้ย ไม่ auto skip แล้วมันช้าว่ะเพื่อนขอ auto skip นะ มันช้าว่ะ
มันช้าแต่ถ้าไม่ auto skip มันจะช้าแต่ถ้า auto skip มันไม่ช้านะเว้ยแต่ว่าจะตายไว
แต่กูชอบ auto skip เฮ้ย ผู้บ่าวอันนี้ผู้บ่าวเทสดีเนี่ย อันนี้ผู้บ่าวเหลี่ยมเนี่ย ผู้บ่าวเหลี่ยม 2.0 ด้วย ผู้บ่าวเหลี่ยม 2.0 ผู้บ่าวเหลี่ยม
ไม่ใช่
เหลี่ยมเตอะ เอา วาง
ตรงแกงตรงแกงวะ
วาง medic ตรงนี้ สวย เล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  วางมิวอิงเยอะๆ วางมิวอิง
ไป แบบ เสียงอะไรวูเลฟ้าเออ
มิวอิงคือแบบ bye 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 มาแล้ว
บายบาย Goodbye what you do You said that I love you.
อันนี้ผู้บ่าวเทส ผู้บ่าวเทสดีเหลี่ยม ผู้บ่าวเทสดีเหลี่ยม UFO รับ
ลง
เฮ้ย medic ทำไมมันกากจัง
ไอ้เพื่อน ยิง
เพื่อน UFO หลุดอะ หันมามองหน้า เออดี มันหันมามองหน้า
เลยอ่ะ
โอ้ย จ้างมาแต่โคตรกาก
แต่ว่าช่วยชีวิตคนไว้เนี่ย แต่ยัง
จ้างมาแต่โคตรกากเลย
โอ้ย ไม่แน่นอนถึงขนาดนี้ ไอ้เหี้ยแข็ง
ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ
อะไร
ว้าวผู้บ่าวเทสดำว่ะ เฮ้ยมาดูดิผู้บ่าวเทสดำ
โอ้ย impostor impostor
ไหน
impostor
ว้าว impostor ตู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 ดูดู เอ้ยมีเงินตั้งเยอะตั้งแยะทำไมเราไม่อัปเกรดกัน
ใช่
ตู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 เฮ้ยไอตัวนี้มันยกว่ะ เฮ้ยเฮ้ยแปลกๆนะ ไอตัวนี้มันยกนะ เฮ้ยพอมาดูดิ
ได้
แปลกแปลกๆนะแปลกๆ
ตัวนี้มันยก ได้ตัวเนี้ย มันยกได้ยก
แปลกๆ
ตัวมันยก
เฮ้ยจ้างมาทำ damage ให้มันเยอะๆดีกาก เอา ผู้บ่าวเทสหมุนผู้บ่าวเทสหมุนว่ะ เอาผู้บ่าวเทสบิน เฮียดูหน้าดิ
อยากรู้ว่าไม่ได้ไอ้สัส
Imposter
ใจ
Imposter ตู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 
เลเวชอน
ตูตู
เลเวชอน
ตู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  สงสัยต้องวางไททันเพิ่ม ตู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  ว้าแม่งมี อ้าวแตก
โอ้ยจิ้มรัวๆเลยจิ้มจิ้มแทงแทงไอ้วะเสียเสียเสียซอยซอย
เฮ้ย Imposter V2 ว่ะ เฮ้ยโทเฟส
จะคอย
เฮ้ยโทเฟสว่ะเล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  เอาละ
จะซอยล้านบาท1,000 ล้านล้านล้านปี
What the hell โอ้ อันต่อไป 8,000 Nightmare มีกี่ wave
500 wave
ฮะ500
ไอ้หยอก
500 ศูนย์
จะร้องไห้
เอาไอ้สัส
50 wave
โอเค 50ก็อีกนิดเดียว ว้าว ทำไมดงนี้มันแสบตาซะจริงๆเลย
กูอยากเห็นความแตกต่างตอนที่มีไฟกับตอนที่ไม่มีไฟวะ
อยาก
อ๋อ วอร์มจะไม่มีเว้ย วอร์มเนี่ย
What the hell
เอาไปขั้นหนึ่ง
และอย่างนี้ด้านหลังกูจะได้ออกโรงไหม
ไม่ต้องเพราะกูตึง
เอาไอ้สัส
น่าจะได้ตอนบอสเริ่มมาแล้ว ตอนที่ปุ่มมิดเริ่มมาเลย
อ่ะฮะ
ตอนที่อีแก่สาวครูมา
ผู้บ่าวเทสไฟผู้บ่าวเล่นไฟว่ะ โอ้ยแสบตา ดูนะครับ อันนี้นะครับ หนึ่ง
เชื่อเปล่ากูนั่งเล่นเกมในสนามเด็กเล่น
ฮะนั่งเล่นเกมในสนามเด็กเล่น
เอากูอยู่ใน ฟีฟ่าเลยแล้วกูนั่งเล่นเกมใต้สไลเดอร์
<laughs>
ไม่นั่งเล่นเกมใต้สไลเดอร์นั่งใต้อะไรวะ นั่งใต้สะพาน
โคตรตึง โคตรตึงอะ ด้านหลังคือได้ออกโรงไหมเนี่ย
ยังตึงไม่เท่าแม่ดูแล
โอ้ อย่าเล่นแม่โนแลน โอ้ยแล้วด้านหลังจะได้ออกโรงไหมเนี่ยเพื่อนปล่อยให้กูได้ออกโรงบ้างเถอะ
ยุ้ย
ไอ้ลบเดี๋ยวกูลบ
อยู่ อยู่จ้า
ซิกมา
แป๊บนะทุกคนเดี๋ยวผมมา แป๊บนึงเดี๋ยวกูมา
อ๋อ เออ เออเออ
โอเคผมกลับมาแล้ว
ไว้พรุ่งนี้ค่อยเข้ามาไหมอ่ะ
เอื้อ โอ้ย
พรุ่งนี้
ผม
อ๋อไป
เนี่ย เริ่มมาแล้วเนี่ยเริ่มไม่ไหวแล้วเนี่ย
อ่าอ่า
เริ่มไม่ไหวตรงไหนวะ
อ๋อได้ได้พอ
เริ่มไม่ไหวอ่ะ
พรุ่งนี้
เริ่มไม่ไหวตรงไหน เอาอยู่ชัดๆ
อ๋ออ๋อได้เพราะว่าพรุ่งนี้อ่ะ
โพลิสมิวแทน
พระต่อยเขาจะมาให้เราให้พวกเราส่งน้ำพระเขาที่บ้าน
แอะ โอ้ยเพื่อนกูขอร้องแล้วให้กูออกโรงบ้าง
ทำไมอ่ะ
ขายสักตัวทิ้งไปเถอะไอ้เหี้ย
อ๋อไปเถอะไปเถอะงั้นก็มาวันนี้แหละ
กูขอร้องล่ะเพื่อนให้กูได้แบบ
แค่นี้นะ
ให้
ยิ่งแบกยิ่งเราแบก
กูได้เล่นบ้างเถอะ
ไอไลน์เดิมแต่เปลี่ยนเบอร์ใหม่
ต้องมีซิกมาแล้วต้องมีมิวอิง
ใช่ใช่ ใช่เขาส่งไป เพราะพี่เปลี่ยนเบอร์
โอ้ my god
อ่า
ทำไมตัวนี้มันถึกจังวะ
อ๋อใช่ ไเดิมรายเดิม แต่นี้ แต่นี้ตอนเนี้ยมันช่วงสงกรานต์เขายังไม่เปลี่ยนให้ เดี๋ยวพอเปิดวันทำการแล้วประมาณวันศุกร์อ่ะเขาจะเปลี่ยนเขาจะตัดเบอร์เก่าแล้วใส่เบอร์ใหม่
โคตรดอกติดเลย
โอ้ย
ให้แต่รายเดิม รายเดิม
Imposter Imposter
โอเค จ้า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 
มากเลยนะ
Imposter ว่ะ
เนี่ย cameraman มัน ราคาประมาณ100 กว่าเพชร
อือฮึ โอ้ นี่ไงมาแล้ว Toxic Mutant
เอ้ย
หูเสียงคือแบบ
โคตรตั้งใจอะ
เสียงเร้าใจ
โลจะเปิด low effect ไปทำไม โดยที่กูแหลกอยู่แล้วอะจะเปิดไปทำไมเออปิด low เอฟเปิด low effect ไป
มึงรู้ได้ไงว่ากูเปิด low effect
บอกว่ากูเปิดไม่ใช่มึงเปิดเหนอไอ
อ๋อ อ๋อ โอเค เข้าใจละ ไอเออ
ตามใจนะแต่กูซิกมาทุกตัวแล้วกูออกเกม
เอาไอ้กูขอโทษ ไอ้เหี้ยมิวอิงแม่ง 3,000โอ้โหราคา โคตรแพงเลย มิวอิงเนี่ย มีตั้ง 30,000
ว่ามันได้อะ
มีตั้ง30,000อัปเกรดมิวอิงไม่หมด
หนูแล้วทำไมพี่ตาไม่อัปเกรดนะพี่ตา
ขี้เกียจ ขี้เกียจ อ่ะอัพทันก็ได้ โอเค โอ้โหแม่ง Oh my god เอาล่ะ ไปอัปเกรดด้านหลังรอเลยแล้วกัน
แล้วมึงลบตัวฟาร์มตังเลย
ลบตัวฟาร์มตังเลยใช่ปะ
เออแล้วกูวางอย่างนี้เลย
โอเค sell sell
มากวาง
sell กูไปวางด้านหลังก่อน โอ้โหย บอสมา4 ล้านเนี่ย
ลากเลย
โอ้โห ทำไมบอสคือ บอสมันกากกว่าลูกน้องอีกอะ ให้กูได้ออกโรงบ้างเถอะเพื่อน
โอ้อาหารต้องมาแล้วนะ
โอ้ เอาละครับ ทุกคนวันนี้เราประสบความสำเร็จนะครับ ก็ต้องขอกราบ
ต่อไปสัก
ก็ต้องขอกราบปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนสวัสดีครับ เจอกัน